หรับตอนนี้เป็นตอนที่15ตอนที่15นี่จะพูดกันถึงเรื่อง ศีลและกรรมบท10ข้อที่3สำหรับศีลและกรรมบท10ข้อที่3นี่คือศีลก็เหมือนกับกรรมบท10กรรมบท10ก็เหมือนกับศีล นั่นก็หมายถึงความว่าเป็นข้อที่กล่าวถึงกาเมสุมิจฉาจาร แต่สำหรับศีลข้อนี้จะเป็นยังไงก็ขอเว้นไปก่อนบรรดาท่านพุทธบริษัท ตอนนี้ก็มาขอเตือนกัน ว่ารายการนี้เป็นรายการหนีนรก หรือว่าหนีบาป บาปคือความชั่ว ผลความชั่วทำให้ตกนรกเป็นต้น การหนีบาปนี่ก็ย้ำกันไว้ตามคำแนะนำขององค์สมเด็จพระทศพล คือบาปทั้งหมดเราหนีไม่ได้ หนีแต่บาปหยาบๆแต่ว่าถ้าทำได้ทุกชาติที่เกิดไปใหม่ ตายจากชาตินี้แล้ว หรือเกิดชาติต่อไปแล้วก็ตายใหม่ กรรมที่ว่าต้องลงนรกเป็นต้นจะไม่มีสำหรับพวกเราทั้งหมด องค์สมเด็จพระบรมสุคตทรงยืนยัน การหนีนรกก็คือหนึ่ง อย่าประมาทในชีวิต มีความรู้สึกตามความเป็นจริงว่าชีวิตนี้มันต้องตาย แล้วก็จงอย่าประมาทว่าความตายของเราถ้าเรายังไม่แก่ยังไม่ตายอันนี้ไม่ถูกต้อง ท่านทั้งหลายจะเห็นว่าคนที่เกิดมาทีหลังเรา ตายไปก่อนเราต้องเยอะ ฉะนั้นความตายจะเข้ามาถึงเราเมื่อไรก็ไม่แน่ ท่านให้คิดว่าความตายอาจจะถึงเราวันนี้ไว้เสมอ ถ้าคิดอย่างนี้ก็จะสร้างแต่ความดี เมื่อสร้างแต่ความดีสิ่งที่พึงได้ก็คือความสุข ในปัจจุบันและสัมปรายภพ ความดีที่พึงปฏิบัติอันดับต้นก็คือยอมรับนับถือพระพุทธเจ้า พระธรรมและพระอริยสงฆ์ เป็นการเป็นเกราะป้องกันตนไม่ลงอบายภูมิ และต่อไปก็ทรงศีลห้าให้บริสุทธิ์ ถ้ามีกำลังใจดีขึ้นก็ทรงกำหนดสิบให้บริสุทธิ์ เพียงเท่านี้บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย คำว่าต้องเกิดเป็นสัตว์นรก เป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉานจะไม่มีกับท่านอีก บาปอกุศลต่างๆที่ทำมาแล้วทั้งหมด จะไม่มีผลทำให้ท่านปรากฏว่าต้องลงอบายภูมิ นั่นก็หมายความว่าบาปตามท่านไม่ทันต่อไป การเกิดของพวกท่านทั้งหมดจะมีมนุษย์ เทวดากับพรหม และต่อไปถ้ากำลังบารมีเข้มข้นก็จะถึงนิพพานในที่สุด ตอนนี้ไปก็ขอมาพูดเรื่องศีลข้อที่สาม สำหรับศีลข้อที่สามนี้กล่าวว่ากาเมสุมิจฉาจาราเวรมณี ซึ่งแปลเป็นใจความว่าให้งดเว้นในการบริโภคกามคุณ นอกเหนือจากสามีและภรรยาของบุคคลอื่น นอกเหนือจากสามีภรรยาของตนเองนะ เราจะไม่ไปยุ่งกับสามีหรือภรรยาของบุคคลอื่นเป็นอันขาด สำหรับศีลข้อนี้บรรดาท่านพุทธบริษัท ถ้าท่านทำได้ ศีลก็ดีธรรมะก็ดี ที่องค์สมเด็จพระชินสีห์บรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัส ไม่ใช่หวังผลเฉพาะชาติหน้าอย่างเดียว ทั้งศีลและธรรม ถ้าปฏิบัติได้จะมีผลตั้งแต่ชาตินี้เป็นต้นไป นั่นก็หมายความจะมีผลแต่เริ่มปฏิบัติในวันแรก จิตใจเริ่มเป็นสุข ว่าเรามีโอกาสเว้นความชั่วได้ข้อใดข้อหนึ่ง สำหรับข้อกาเมนิบรรดาท่านพุทธบริษัท ถ้าจะว่ากันถึงโทษในอบายภูมิ จะว่าหนักก็ไม่หนัก จะว่าเบาก็ไม่ได้ แต่ความจริงยังตกนรกขั้นเบาเฉพาะข้อนี้นะ ถ้าไม่มีข้ออื่นเจือปน ตกนรกแค่สิมพีนรกเขาเรียกนรกต้นงิ้ว ไม่หนักนัก แต่ว่าโทษในชาติปัจจุบันที่บรรดาท่านพุทธบริษัท ถ้าไปยุ่งกับภรรยาหรือสามีคนอื่น มีโทษถึงประหารชีวิต ถ้าบรรดาท่านหลายผู้รับฟัง จะถามว่าเอากฎหมายที่ไหนมาอ้างกัน มีโทษเป็นชู้สามีภรรยาของคนอื่นมีโทษประหารชีวิต เห็นจะเป็นกฎหมายของวัดท่าซุงกระมัง บางทีบางมันก็อาจจะสงสัยอย่างนี้ได้บรรดาญาโยมพุทธบริษัท แต่ความจริงกฎหมายของวัดท่าซุงไม่ปรับโทษเลย ไม่ว่าใครทำ ละเมิดสิกขาบทของศีลและกบฏ10ข้อใดข้อหนึ่งก็ตาม วัดท่าซุงนี่ไม่ปรับโทษใครทั้งหมด เพราะอะไรเพราะไม่มีกฎหมายจะปรับ มีแต่ธรรมะและวินัย ทีนี้อาตมากล่าวว่ามีโทษถึงประหารชีวิตนะเป็นกันมาแล้ว ก็เป็นว่าเจ้าของเขาสามีก็ดี หรือภรรยาก็ดี ผู้เป็นเจ้าของสามีและภรรยาที่ท่านเข้าไปละเมิด เขามีความโกรธ ท่านผู้ละเมิดมีโทษถึงประหารชีวิตคือถูกฆ่าตายมานับรายไม่ถ้วน ถ้าพูดถึงกฎหมายของบ้านเมืองท่านเขียนว่าอย่างไงอาตมาไม่ทราบ ท่านผู้พิพากษาท่านตัดสินว่าอย่างไงอาตมาก็ไม่ทราบ แต่ว่าเจ้าของเขาตัดสินนี่หนักมากบรรดาท่านพุทธบริษัท ถ้าหากว่าเราได้ประการที่สอง ถ้าเราเป็นคนเจ้าชู้แบบนั้น เขายังจับไม่ได้ใจเราก็ไม่มีความสุข เพราะเจอสามีและภรรยาของเขาเมื่อไร จิตใจก็เริ่มไม่สบายใจ ถ้าเขาพูดเรื่องอย่างนี้ปรารภถึงเรื่องคนอื่น เราก็สะดุ้งไม่ได้ ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะเราเป็นคนผิด คิดชั่วแล้วก็ทำชั่ว ต้องพยายามเอาตัวออกห่างไว้เสมอ ถ้าจะว่ากันตามภาษาพระบรรดาท่านพุทธบริษัท มันก็หนักไปมากสำหรับบรรดาท่านพุทธบริษัท ภาษาพระถือว่าการร่วมรักในด้านกามารมณ์ ไม่มีจุดหมายปลายทางแห่งความเป็นสุขเลย มีแต่เรื่องเป็นทุกข์ทั้งหมด สิ่งที่ท่านเห็นว่าดีคือร่างกาย มันก็เต็มไปด้วยความสกปรกโสโครก และในที่สุดรูปโฉมนมพรรณที่ผ่องใส ก็เหี่ยวแห้งลงไปทุกวันทุกวัน ในที่สุดความแก่เข้ามาถึง ความต้องการที่เราวาดไว้มันก็สลายตัว ดอกไม้เหี่ยวไม่มีใครต้องการ เอาข้อนี้ฉันใด ร่างกายของคนก็เหมือนกันท่านละเวลาละกาลละสมัย ผู้คนต้องการก็ไม่มี เราที่ตะเกียกตะกายเสี่ยงชีวิต คิดว่าถ้าเจ้าของเขายังจับไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ถ้าจับได้ยอมตาย ทั้งที่เขาจับไม่ได้ เราก็หมดอะไรในร่างกายนั้นแล้ว ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะสิ่งสดใส ที่ต้องการไว้ปรารถนาไว้มันเศร้าหมองลงไป แต่พูดตามภาษาพระในบรรดาท่านพุทธบริษัท มันก็ขัดคอชาวบ้าน เพราะว่าท่านทั้งหลายยังที่ยังมีความต้องการอยู่ยังเห็นว่าดี แต่ขอให้ดีประเภทแบบปลอดภัย อย่าเสี่ยงอันตรายเกินไป เพราะสิ่งที่ได้มามีความมีระการสัมผัสนิดหน่อยแล้วก็จากกันไป ความอิ่มเอิบทางกายมันก็ไม่มี จะมีบ้างกับความอิ่มเอิบทางจิตใจก็ไม่มากมายอะไรนัก ไม่ช้าไม่นานเท่าไรก็เกิดการเบื่อหน่าย ความจริงเรื่องการเสพกามารมณ์ ในสามีและภรรยาเขาบอกคนอื่นไม่มีอารมณ์เป็นสุข มันจะไปสุขชั่วขณะจิตเดียวหลังจากนั้นเราเกรงเขาจะจับได้ ถ้ามีอารมณ์ใจประเภทนี้บรรดาท่านพุทธบริษัท ถ้าบุคคลอื่นใดเขารู้นิสัยใจคอของเรา รู้จริยาที่เราทำเข้าเมื่อไร เมื่อนั้นบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย เราเองก็จะเป็นที่รังเกียจของบุคคลทั้งหลาย ไม่มีใครเขาปรารถนาอยากจะคบหาสมาคมด้วย ทั้งนี้เพราะอะไรก็เพราะว่าไว้ใจไม่ได้ ให้เป็นเพื่อนและบ้านไม่ได้พยายามตีท้ายครัวอยู่เสมอ และสิ่งที่จะมาถึงข้างหน้าคือศักดิ์ศรีสามไปความตายจะเข้ามาถึง นี่ว่ากันทั้งโทษกาเมในชาติปัจจุบัน สำหรับในชาติสัมปรายภพ อันนี้บรรดาท่านพุทธบริษัท ที่มีความสงสัย ว่าการตายแล้วเกิดหรือไม่เกิด อาตมาขอยืนยันอีกครั้งหนึ่ง ตามคำยืนยันขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ว่าตายแล้วเกิดจริง นรกมีจริง เปรตอสุรกายมีจริง สัตว์เดรัจฉานไม่ต้องพูดกันเห็นกันอยู่แล้ว สวรรค์และพรหมโลกก็มีจริง พระนิพพานก็มีจริง ถ้าอยากจะถามว่าที่พูดอย่างนี้ พูดตามตำราใช่ไหม ก็ต้องขอยอมรับว่าพูดตามตำราจริง และก็ได้ปฏิบัติตามตำราแล้ว แล้วก็เห็นจริงพบจริงตามตำรานั้น ก่อนจะได้อ่านตำราสมัยเป็นเด็ก ตายครั้งแรกก็สามารถจะไปนรกได้แบบสบายๆต้องการเห็นสวรรค์ต้องการเห็นพรหมโลกก็เห็นได้ทั้งหมด คนที่ทำความดีเสวยผลความดีแบบไหนเห็นมาแล้วตั้งแต่อายุ10 ปีเศษ คนที่ทำความชั่วตกนรกขุมไหนมีโทษมีทุกข์มีโทษเป็นประการใด มีทุกขเวทนาขนาดไหนเห็นมาแล้วตั้งแต่อายุ10 ปีเศษ จึงกล้ายืนยันตามคำแนะนำขององค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์ และก็ในปัจจุบันนี้ คนในประเทศไทยนับแสน เขาสามารถท่องเที่ยวไปในแดนต่างๆได้ และคนไทยที่อยู่ต่างประเทศฝรั่งที่อยู่ต่างประเทศ แม้แต่พม่าและจีนเขาก็สามารถไปกันได้ คนไทยที่อวดตัวว่านับถือพระพุทธศาสนาบางท่าน ยังจะสงสัยอยู่อีกก็แปลกใจเหมือนกัน ว่าทำไมจึงได้เป็นอย่างนั้น ถ้าพูดว่าการปฏิบัติอย่างนี้มีคนสงสัย ถ้าคนธรรมดาสงสัยไม่เป็นไร คนผิดธรรมดาสงสัย ว่าทำไมปฏิบัติกันแบบไหนไม่เห็นมีแบบฉบับที่ไหน เป็นการกระทำนอกเหนือพระพุทธศาสนา เคยได้ยินมาบ่อยบรรดาท่านพุทธบริษัท ก็ขอตอบเพื่อในที่นี้เลย เพราะว่าเทปอันนี้จะยืนยันเป็นการทรงตัวอยู่ไม่ลบละ จะพูดกันที่วัดท่าทรงทุกวัน ว่าการปฏิบัติในพระพุทธศาสนานั่นน่ะ ได้โปรดอย่างงมเฉพาะเข็มเล่มเดียว หรือจะมองดูเฉพาะหนังสือจุดเดียวแต่ความจริงศึกษากันมาแล้วนะ ในหลักสูตรต้องทำโทก็มี สุขวิปัสสโกเตวิโชชระพิญโยปฏิสัมพิทัปปโต อย่างนี้ศึกษากันมาแล้ว แล้วทำไมไม่ลองทำบ้าง การเรียนตำราทำกับข้าวหรือทำขนม อ่านเฉพาะตำราแล้วก็ไม่เชื่อตำราให้ครบถ้วน ชอบใจอย่างใดก็ทำก็อ่านเฉพาะอย่างนั้น สิ่งนอกเหนือจากนั้นอ่านแล้วก็ทิ้งไปไม่สนใจ และก็ไม่ลองปฏิบัติทั้งสี่ประการ แล้วท่านจะรู้กันได้ยังไง จะเห็นกันได้ยังไง รวมความว่าเป็นการอ่านหนังสือหลอกตัวเองเท่านั้น ความจริงการปฏิบัติเพื่อรู้ชาตินี้ชาติหน้าตายแล้วเกิดหรือไม่เกิด เป็นการปฏิบัติไม่ได้ไม่ยาก ใช้เวลาอย่างมากเพียง3 วัน วัน3 วันนี้เขาถือว่า ทื่อมากแล้วนะ แกบอกว่าเลวมากก็เกรงใจ ใช้ศัพท์ว่าทื่อมากแล้วหาความคมไม่ได้แล้ว แค่3 วันก็สามารถทำกันได้ ในสมัยที่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ สมัยนั้นคนที่ไม่เคยพบองค์สมเด็จพระบรมครูเลย เพียงแค่ฟังเทศจบเดียวเขาได้กันเป็นแถว เพราะว่าทานอภัยถึงเขารับ อย่าเข้าฌานหลับตาเพลินเกินไป มองอะไรมองหน้ามองหลังมองซ้ายมองขวาให้รอบตัว เท่านี้ท่านจะไม่สงสัย ผลของการประพฤติปฏิบัติแบบวิชาสามและอภิญญาหก มันเป็นของไม่ยากสำหรับคนดี แต่คนที่ไม่สามารถจะมีวิชานี้ได้แต่ก็สงสัยเหมือนกัน ก็รวมความว่าถ้าตายจากความเป็นมนุษย์ เพราะโทษกาเมสุมิจฉาจาร เขาก็ให้ไปขึ้นต้นงิ้วสนุกสนานดีมากเคยไปยืนชม ไอ้เจ้าหนามงิ้วมันก็เหมือนกับสปริงพุ่งตัวมาได้ ท่านว่ายาว16 องคุลีก็ยังไม่ทราบว่าองคุลีของใคร เพราะว่ายืนดูใกล้ๆหนามงิ้วมันจะยาวกว่าตัวของอาตมาเอง มันยาวมากที่แรกมันก็ลู่ติดนิดเดียว พอมีคนไต่ขึ้นไปมันก็พุ่งพรวดทะลุหลัง ข้างล่างถ้าหล่นลงมาถูกสุนัขหมานรกมันไม่ใช่หมาธรรมดา ตัวใหญ่มากกัดแล้วก็กินเนื้อ ขึ้นสูงขึ้นไปมีแรงกาตัวใหญ่จิก กัดกินตีหล่นลงมาหมากัด กินและถูกนารีวานเอาหอกเสียบพุ่งขึ้นไปใหม่ ก็รวมความว่าโทษทัณฑ์ในชาติหน้าร้ายแรงเหลือเกิน อย่าทำกันเลยบรรดาท่านพุทธบริษัท ตอนนี้มาว่ากันถึงคุณ ถ้าเราเว้นข้อกาเมสุมิจฉาจารนี้ได้ เรารักเฉพาะภรรยาและสามีของเรารักด้านกามารมณ์นะ ร่วมรักมีความสุขในด้านกามารมณ์เฉพาะสามีและภรรยาของเรา ในตอนนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทท่านจะมองเห็นความสุข ความสุขในบ้านจะเกิดขึ้น ก็รวมความว่าต่างคนต่างไว้วางใจซึ่งกันและกัน ความรักความสามัคคีมันก็เกิด ในบ้านยังเหมือนสวรรค์มีแต่ความสุข การขัดคอกันเรื่องอื่นไม่หนักนัก ทะเลาะกันเรื่องการเงินการทองประเดี๋ยวก็เลิกได้ ขัดคอก็ด้วยเหตุผลบางรายการเดี๋ยวก็เลิกได้ แต่ว่าถ้าขัดใจก็เรื่องชู้สาวในบรรดาแต่พุทธบริษัท ขัดใจก็เรื่องการนอกใจนี่เป็นผีเสียหลายราย เมื่อมองดูเรื่องการไม่ขัดใจกันเจอหน้ากันก็มีแต่ความยิ้มแย้มแจ่มใสต่างคนต่างก็มีความสุข การปรารถนาในความรัก จะจืดจางไปบ้างก็อยู่ในขั้นเห็นใจซึ่งกันและกัน ถึงแม้ว่ายังงดเว้นบ้างจะขาดไปบ้างแต่ไม่นอกใจก็ไม่เป็นไร พ่อบ้านแม่บ้านก็ยังมีแต่อาการชุ่มชื่น นี่เรียกว่าความสุขในบ้านบ้านเป็นสวรรค์เห็นได้ชัด และถ้าบรรดาท่านพุทธบริษัทไปคบหาสมาคมกับคนอื่น ไม่ว่าใครทั้งนั้นที่เราคิดว่าเราไม่เจ้าชู้ เราไม่นอกใจสามีและภรรยา เป็นคนที่มีความรักสามีและภรรยาซื่อตรงซึ่งกันและกัน อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข ก็เป็นว่าครอบครัวนี้จะถือเป็นครอบครัวที่ชาวบ้านเชิดหน้าชูตา ยกย่องสรรเสริญเพราะความเป็นอยู่เป็นสุข จะไปที่ไหนก็มีคนชอบคบค้าสมาคมด้วย เพราะว่าใครๆก็รักคนที่ไม่นอกใจสามีและภรรยา แต่คนใดที่นอกใจสามีและภรรยา ถ้าฝ่ายชายไปบ้านใคร เจ้าของบ้านนั้นเขาก็ไว้ใจไม่ได้ ดีไม่ดีย่องไปเจ้าชู้กับเมียเขา หรือเจ้าชู้กับลูกสาวของเขาอันตรายมันก็มีเขาก็เกลียด ถ้าฝ่ายสตรีออกไปฝ่ายภรรยาเจ้าของบ้านก็ไม่ไว้วางใจ ว่าคนนี้แกไม่เลือกไม่ว่าใครเป็นใคร ดีไม่ดีจะไปย่องมาแย่งสามีที่เข้าก็ได้ความไว้วางใจก็ไม่เกิดขึ้น ในเมื่อเขาไม่ไว้วางใจในเรา ความสนิทสนมมันก็ไม่มี จะมีบ้างก็เป็นการยิ้มบังหน้าเท่านั้นเองที่แท้จริงๆในใจมีความรังเกียจ นี่แหละบรรดาท่านพุทธบริษัท ในเมื่อเขารังเกียจเราเราจะมีความสุขหรือความทุกข์ ความยากลำบากมันก็เกิดขึ้นกับเรา และนอกจากนี้บรรดาท่านพระพุทธบริษัททั้งหลาย เราจะไปที่ไหนคนไว้ใจไม่มีแล้วก็มีแต่ความทุกข์ ถ้าเกิดขาดแคลนสิ่งใดสิ่งหนึ่งขึ้นมา ถ้าปรารถนาการช่วยเหลือของเพื่อนบ้านด้วยกันก็ยากเหลือเกิน ไม่มีใครเขาอยากให้เพราะเราเป็นคนเจ้าชู้มากเกินไป นี่ว่ากันถึงความสุขและความทุกข์ในชาติปัจจุบัน สัมปรายภพสำหรับคนเว้นจากในการนี้ก็ไม่มีอะไรเป็นสวรรค์แน่ ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าคนที่จะทรงอารมณ์อย่างนี้ได้ มีความรักเฉพาะในด้านกามารมณ์ เฉพาะสามีและภรรยาของตนอื่น ศีลทุกข้อที่บอกมาแล้วว่ามีธรรมะสิงอยู่ทั้งหมด การปฏิบัติศีลไม่ใช่ว่าขาดธรรมะ ธรรมะที่ต้องสิงใจในศีลข้อที่สาม ก็คือหนึ่งเมตตาความรัก สองกรุณาความสงสาร สามสันโดษยินดีเฉพาะสามีและภรรยาของตนเท่านั้น ยินดีในด้านกามารมณ์นะเห็นคนสวยเห็นคนปฏิบัติดีนี่เขาไม่ห้าม จะชมคนอื่นได้แต่ชมเบาๆอย่าให้พ่อบ้านแม่บ้านได้ยินบ่อยเกินไป ประเดี๋ยวกำลังใจจะตก ชมใครก็ชมได้แต่อย่าลืมหันมาชมในบ้าน ถ้าชมผู้หญิงนอกบ้านก็พูดไปพูดมาก็วก ว่าถึงอะไรก็ดีก็ยังสู้แม่บ้านเราไม่ได้ แม่บ้านเราของเรามีความละเอียดอ่อนดีกว่านี้มาก ถ้าท่านฝ่ายหญิงจะชมชายนอกบ้านก็ปฏิบัติเช่นเดียวกันอย่างนี้มันก็มีความสุข เป็นของไม่ยาก ถ้ารู้จักเอาใจซึ่งกันและกัน เรียกว่ามีศีลทุกข้อมีธรรมะควบ ข้อนี้ก็มีเมตตาความรัก กรุณาความสงสารและก็สันโดษ ยินดีเพราะสามีและภรรยาของตนเองเท่านั้น ที่ว่ามีเมตตาความรักก็หมายความรักตัวเราด้วย รักสามีและภรรยาของเราด้วย แล้วก็รักจิตใจของบุคคลอื่นด้วย ถ้าเราจะไปละเมิดสามีและภรรยาของบุคคลอื่น เราก็ต้องดูใจเรา ว่าคนอื่นมาทำกับเราอย่างนั้นเราชอบไหมก็ต้องตอบได้เลยว่าเราไม่ชอบ ในเมื่อเราไม่ชอบเขาก็ไม่ชอบ เราก็รักเขาแล้วก็รักตัวเรา เราไม่อยากเสี่ยงให้มันเสียจนเกินไป แล้วก็รักสามีและภรรยาของเราด้วยคิดว่า ถ้าเราไปทำอย่างนั้นสามีและภรรยาของเราที่อยู่ทางบ้าน เธอมีความซื่อสัตย์สุจริตในเรา ถ้าเราไปทำแบบนั้นเข้าเธอจะช้ำใจขนาดไหนนี่เรียกรักสามีและภรรยา ต่อมาก็รักตัวเราเอง เมื่อเราเว้นอาการอย่างนั้นเรามีความเมตตาอย่างนั้นความเมตตาก็เข้ามาถึงเรา เราก็ไม่ต้องเสี่ยงอันตราย ไม่ต้องเป็นบุคคลที่บุคคลทั้งหลายเขาประณามว่าเป็นคนเลว สองกรุณาความสงสาร อันดับแรกก็สงสารตัวเอง ว่ากามารมณ์ไม่ใช่ของอิ่มเหมือนอาหาร ไม่มีความจำเป็นนักบ้านของเราก็มี และสงสารสามีหรือภรรยาว่าจะต้องช้ำใจเราไม่ทำตามนั้น สงสารเพื่อนบ้านและบุคคลที่เราจะกระทำ ว่าเขาต้องมาเสี่ยง ถึงความเสียหายจากเราผู้เดียวผู้เราเป็นผู้กระทำ ในเมื่อการอย่างนี้มีขึ้นความชอกช้ำในใจก็ไม่มีด้วยกันทั้งหมดทุกฝ่าย ทั้งนี้ก็มาจากประโยชน์คือคุณสมบัติของสันโดษคือมีความยินดีเฉพาะสามีและภรรยา นี่บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายโดยทั่วหน้า การประพฤติชั่วในข้อกามีมีโทษเป็นประการใด การพูดมานี่บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายเวลาจำกัด จะพูดเอาละเอียดไม่ได้ใช้ปัญญาพิจารณาด้วยช่วยกันคิด ถ้าเราทำความดีของสาวกขององค์สมเด็จพระธรรมสามิตร ถ้าเราเว้นได้จะมีประโยชน์ขนาดไหน ความสุขกายสุขใจจะมีทั้งเราและสามีภรรยาของเราด้วย และสามีและภรรยาของบุคคลอื่นด้วย บุตรธิดาของบุคคลอื่นด้วยบุตรธิดาของเราด้วย ต่างคนต่างช่วยกันมีความสุขต่างคนต่างช่วยกันมีความชื่นใจ ถ้าปฏิบัติได้อย่างนี้บรรดาแต่พุทธบริษัททั้งหลาย ความจริงก็ไม่เห็นจะมีอะไรยาก สมเด็จพระผู้มีพระภาคไม่ได้ทรงห้ามได้เลย เป็นเพียงแนะนำว่าอย่าทำนะมันจะผิดใจกันเท่านั้น ผิดใจคนอื่นไม่เป็นไรหลบได้ แต่ว่าผิดใจคนในบ้านที่บรรดาแต่พุทธบริษัททั้งหลายอันตรายมันเยอะ ดีไม่ดีไม่ทราบว่ามีดโต้มาถึงตัวเราเมื่อไร ก็มีหลายรายที่นิ้วมือขาดไปไร้ประโยชน์ในการใช้นิ้วมือ ทางนี้เพราะอะไรเพราะว่าเจ้าของเดิมตัดนิ้วมือทิ้งไป เพราะว่าเจ้านิ้วมือจังไรแบบนั้นมันไปใช้ที่อื่นไม่ได้ใช้ที่บ้าน กลัวความมาโทษทันประเภทนี้ไส้มาจากอะไรมาจากขาดความสันโดษ ยินดีนอกบ้านใช้ไม่ได้ขาดเมตตาความรักขาดกรุณาความสงสาร ฉะนั้นขอบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านหวังจะทรงศีลข้อนี้ให้บริสุทธิ์ผุดผ่อง ก็ต้องเอาอารมณ์ธรรมะที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอนไว้ ว่าหนึ่งเมตตาความรักรักตัวเรารักภรรยาสามีของเรารักคนอื่น กรุณาความสงสารสงสารตัวเราสงสารสามีและภรรยาของเราสงสารคนอื่น และกสันโดษ จำกัดความรักในประเภทนี้เฉพาะภรรยาและสามีของเรา เท่านี้บรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านทุกท่านจะมีแต่ความสุขหรรษา ไม่มีความต้องสะเทือนใจเดือดร้อนใจและประการนี้จะไม่มีต่อไป และท่านทั้งหลายจะเป็นที่รักของบุคคลทั้งหลาย เป็นที่เคารพของบุคคลทั่วไปอรบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย มองดูเวลาก็หมดเวลาพอดีขอเลิกเท่านี้ ขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี